พระราชประวัติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์โตในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ประสูติเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต การศึกษา ทรงเริ่มศึกษาที่โรงเรียนราชินี ในระดับอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในระดับอุดมศึกษา ทรงศึกษาระดับปริญญาตรีในสองสาขา ปริญญานิติศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และปริญญารัฐศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ในปีเดียวกันพระองค์ได้เสด็จไปทรงศึกษาต่อ ณ มหาวิทยาลัยคอร์เนล เมืองอิทากา มลรัฐนิวยอร์ก ด้วยพระอัจฉริยภาพและผลแห่งความภาคเพียร ทำให้ทรงสำเร็จการศึกษาทั้งดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยคอร์เนล ประเทศสหรัฐอเมริกา และทรงเป็นเนติบัณฑิตไทยพร้อมกันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รับราชการ ทรงเข้ารับราชการในตำแหน่งอัยการผู้ช่วย สถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายอัยการ สำนักอัยการสูงสุด สู่รองอัยการจังหวัด และอัยการจังหวัด ต่อมาทรงโอนย้ายมาดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูต ณ กรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย สู่เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ก่อนทรงกลับมารับตำแหน่งอัยการจังหวัด สู่อัยการผู้เชี่ยวชาญ สำนักงานอัยการภาคสอง สำนักงานอัยการสูงสุด เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลโทหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ทรงดำรงตำแหน่ง เสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัดพลเอก และพระราชทานพระยศเป็นพลเอกหญิง พระราชกรณียกิจ ทรงเป็นประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย มูลนิธินภาในพระดำริ ที่เน้นช่วยเหลือและให้โอกาสทางอาชีพกลุ่มผู้ด้อยโอกาส อันเกิดจากผลที่ได้รับทางกฎหมายและด้านสังคม การประทานทุนการศึกษาสำหรับผู้ต้องการศึกษาต่อปริญญามหาบัณฑิตด้านกฎหมาย ณ คอร์เนล ลอว์สคูล โดยทรงจัดตั้งทุนพัชรกิติยาภาเพื่อการศึกษากฎหมาย พระปรีชาสามารถและพระจริยวัตรอันงดงาม ส่งผลให้หลายองค์กรต่างทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลต่างๆ เช่นกองทุนการพัฒนาเพื่อสตรีแห่งสหประชาชาติหรือยูนิเฟม ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายตำแหน่งทูตสันถวไมตรี หรือ Goodwill Ambassador ในการต่อต้านความรุนแรงต่อสตรีด้านหลักนิติธรรม